ลูกตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบแล้วปัจจุบันเนี่ยลูกอายุสิบเอ็ดถามว่าแล้วความมามาแตกได้ยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดภาพตอนจับกุมตัวพ่อก่อนก็ได้พ่อคนนี้ชื่อว่าในต้อยมีลูกสองคนแล้วตอนตำรวจไปล็อกตัวในต้อยเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนความแตกเนี่ยมันก็มาจากว่าแม่สังเกตว่าลูกเนี่ยป หกกำลังขึ้นม หนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วกลายไปว่าแม่กำลังนั่งแปลกใจบอกคือแม่เนี่ยเขาต้องสนิทกับลูกสาวอยู่แล้วเขาก็แปลกใจว่าลูกป หกต้องมีประจำเดือนเอ๊ะทำไมอยู่ๆหลังๆลูกไม่ใช้ผ้าอนามัยแม่ก็เลยเหมือนกับสงสัยพยายามถามลูกบอกลูกทำไมไม่ใช้ผ้าอนามัยอ่ะเกิดอะไรขึ้นปรากฏน้องก็ไม่อยากตอบจนกระทั่งน้องไปโรงเรียนเนี่ยแล้วเหมือนกับเป็นคนเก็บตัวสุดท้ายถามไปถามมา เด็กบอกว่าโดนพ่อแท้ๆข่มขืนตั้งแต่เจ็ดขวบอาศัยตอนแม่ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วแม่ก็ยังไม่กล้าแจ้งตำรวจนะฮะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวผัวจะทำร้ายตัวเองสุดท้ายก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งคุณปวีณาหงสกุลหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะตำรวจเขาก็เลยลงมาตรวจสอบแล้วก็เข้าไปจับตัวพ่อพ่อก็ยอมรับว่าข่มขืนลูกตั้งแต่เจ็ดขวบจริงๆไหนมีเสียงตอนจับนะฮะเปิดให้ดูหน่อยเอาตอนจับเมื่อกี้นี้ก่อน
ลูกผมอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยไปคุยที่โรงพัก
ไฟมึงอยู่ไหนวะ
ตอนนี้กูจับตามหมายถูกไหม
ครับ
มึงรับไหมเป็นคนตามหมายนี้
ชื่อมึงไหม
ชื่อมึงไหมนะ
ตรงไหม ร้าน
นี่ฮะตำรวจเขาถามว่ามึงรับไหมเดี๋ยวต้องบอกก่อนนิดนึงนอกจากเมนจะไม่มาแล้วเห็นบอกล่าสุดท้องด้วยเหรอไอ้
ใช่ลูกตั้งท้องฮะคือข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าลูกคนนี้ปัจจุบันอายุสิบแปดเขาใช่ถูกข่มขืนสิบเอ็ดปีต่อเนื่องฮะตั้งแต่อายุเจ็ดขวบใช่รวมปัจจุบันคืออายุสิบแปดที่แม่เห็นสังเกตบอกตอนป
อ้าว เอาสิบแปดแล้วเหรอ ตั้งแต่เจ็ดขวบ
หกเนี่ยตอนนั้นเขาดูซึมเศร้าดูแปลกๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแม่ก็ไม่คิดอะไรก็เลยไม่ได้ถามอะไรจนกระทั่งเห็นว่าลูกเหมือนประจำเดือนไม่มาแล้วไม่ใช้ผ้าอนามัยในบ้านก็เลยสอบถามว่าทำไมไม่ใช้ผ้าอนามัยมาสองเดือนแล้ว
ล่าสุดคุณแม่บอกว่าน่าจะต้องยุติการตั้งครรภ์
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมฮะเลวมากล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเรามีภาพตอนตำรวจเขาสอบปากคำในต้อยใช่ไหมในห้องพักไหนลองดูภาพบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอันนี้คือตอนที่เขาจับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขามีการสอบปากคำในต้อยเห็นบอกว่าในต้อยเขายอมรับไหมเพราะว่าพันตำรวจเอกพิสิทธิ์
ใช่ฮะ
พิสิทธัศน์นาคชัยวัฒนาผู้กำกับสภ.พนมสารคามสอบปากคำเขาบอกว่าเขาไม่เคยข่มขืนนะเอ้า
อืม เขาปฏิเสธตอนมาถึงที่โรงพักบอกผมไม่เคยข่มขืนไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับลูกแต่ผู้กำกับบอกว่าไม่เป็นไรเองจะปฏิเสธก็ปฏิเสธตำรวจก็อ่านหมายจับบอกตัวเองเนี่ยข่มขืนลูกตัวเองแล้วบอกเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาลูกก็คือเอาเหมือนเด็กในท้องฮะเด็กในท้องไปตรวจสอบว่าสุดท้ายลูกใครกันแน่
เอ้า ดีเอ็นเอ แต่อย่างนี้เอาไปว่าตัวของแม่เด็กเป็นคนแจ้งจับผัวผ่านคุณปวีณาหงสกุลแต่เพื่อความเป็นธรรมกับเขาแหละเพราะตอนแรกคิดว่ารับสารภาพปรากฏพอเอาไปเค้นข้ามคืนปรากฏปฏิเสธก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าถ้าปฏิเสธอ่ะไม่เป็นไรอันนี้อย่าเพิ่งไปฟันธงเพราะถ้า
ใช่ อืม
ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วเป็น ดี เอ็น เอ ตรงกับพ่อพ่อจบแต่ถ้า ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ของในต้อย คราวนี้แหละจะเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ต้องรอ ดี เอ็น เอ ก่อนมีเสียงใช่ไหมตอนที่เขาสอบปากคำในต้อยไหนลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ใช่ครับ
สรุปเรารับไหมเราข่มขืนลูกเรานะ
เราเนี่ยได้กระทำชำเราลูกเราป่ะ
ข้างบนข้างบน
เคยทำกี่ครั้งครับ ครับ ครับ
ผมไม่เคยข่มขืน
ไม่เคยข่มขืนแต่เคยทำแต่ครั้ง
ที่ต้องที่ต้องไป
ทำไหม
เป็นทะเบียนราษฎร์ทะเบียนราษฎร์จะไม่ได้เป็น
เราไม่ได้ข่มขืนแล้วเราทำไหมถามว่า เราได้ เพศสัมพันธ์กับลูกไหม